กูลวกกับปากเลยเหรอ นักมวยที่ชื่นชอบอะมีใครบ้างไอดอลเราอะฮะ มีใคร มึงก็บอกพ่อมึงก็ได้ อ่ะลองตั้งการ์ดดิ มามองคู่ต่อสู้อยู่นี่ไม่ใช่อยู่นี่รู้ป่ะมองนี่ เอาไหล่ปิดคางไว้ ไหล่ปิดคาง ไหล่นี้ มึงเอาไหล่นี้ปิดคางแล้วมึงจะไปไงเนี่ย นักมวยอยู่นี่ไหล่นี้ ไหล่นี้ปิดคาง ไหล่นี้ปิดคางไหล่นี้ไหล่นี้ เวลาต่อยไงเวลาต่อย อันนี้ขว้างเวลาต่อยตรงๆปังมาทั้งไหล่ ปัง แยบแยบแยบ ไหล่แยบเลยแยบ เหมือนแย่ไข่มดแดงนั่นแหละ